เปิดตำนาน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของค่ายลูกเสือแห่งหนึ่ง เรื่องเกิดขึ้นในค่ายลูกเสือที่ทางโรงเรียนมาตั้งแคมป์กันในป่าลึก เด็กในค่ายก็เริ่มพบเจอกับสิ่งแปลกประหลาดอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องไห้จากริมแม่น้ำ เสียงเรียกจากในป่า จนเริ่มกลายเป็นสิ่งที่ชวนขนหัวลุก เมื่อมีเด็กที่แต่งกายคล้ายลูกเสือ ได้เปิดเต็นท์หนึ่งในกลุ่มของนักเรียนเข้ามานอนอยู่ข้างๆ ในสภาพที่เปียกโชก และนอนอยู่ข้างๆอย่างนั้นจนถึงเวลาตีห้า เมื่อลูกเสือในกลุ่มพยายามหันไปดู ก็พบว่าไม่มีคนอยู่ เหลือเพียงแต่พื้นที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำ และเรื่องก็เริ่มร้ายแรงขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมง ต่อมา ครูก็ได้รับแจ้งว่ามีนักเรียนหายไปสองคน ทั้งครูและนักเรียน ต่างวิ่งตะโกนตามหากันอย่างตื่นตระหนก จนได้มาเจอกับเด็กสองคนที่ดูเหมือนกำลังจะเดินลงน้ำไป จนต้องรีบพาตัวกลับขึ้นมา หลังจากนั้นต่อมาอีกไม่ถึงชั่วโมง ก็เกิดเด็กหายไปอีกสองคน รอบนี้ครูเริ่มรู้ตัวว่ามันไม่ใช่เหตุสุดวิสัยแน่ๆ เด็กไม่ได้หลงและไม่ได้เล่นซนอย่างแน่นอน ทำให้ต้องวิ่งตามหาโดยรอบอีกครั้ง โดยเฉพาะที่ริมน้ำแต่ก็ไม่พบ หากันอยู่หลายชั่วโมง ทั้งตะโกนเรียกก็แล้ว สุดท้ายก็ไม่พบ จนทำให้ครูต้องตั้งมาตรการคุ้มครองเด็ก เพื่อไม่ให้เด็กหายไปอีกจนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้ เลยสั่งให้นักเรียนนั่งจับกลุ่มใหญ่กันเอาไว้ และจับตาดูเพื่อนแต่ละคน จนได้เดินออกตามหาบริเวณใกล้ๆอีกครั้ง จนไปพบเด็กคนหนึ่งในฐานฝึกของค่าย ในสภาพตื่นกลัว ตัวสั่น เหมือนกับได้พบเจอเรื่องเลวร้ายอะไรมาสักอย่าง ส่วนอีกคนก็ยังคงตามหาไม่พบ จนมีชาวบ้านขับรถมาบอกว่าเจอนักเรียนอยู่ที่วัด อีกคนที่อยู่ห่างกันออกไปหกกิโลเมตร ซึ่งเด็กคนดังกล่าวที่พบเจอคาดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของเด็กจากค่ายลูกเสือที่จมน้ำหายไปในปี สอง พันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งตามหากันเท่าไรก็ไม่เจอ สูบน้ำออกจนหมดบ่อก็ไม่พบ ปัจจุบันก็ยังไม่มีการพบศพ หรือโครงกระดูก หลักฐานใดๆทั้งสิ้น เชื่อกันว่าเด็กหลงเข้าไปในมิติหนึ่ง ที่ช่วงเวลาหนึ่งจะกลับออกมาได้แล้ว วนเวียนอยู่อย่างนั้นตลอดไป หรือไม่ก็กลายเป็นวิญญาณ ผีเฝ้าป่า ในสมัยนั้นที่เกิดเหตุใหม่ๆ ทางหัวหน้าไม่รู้จะทำอย่างไร จึงได้แค่บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เขาปลอดภัยรอดกลับมา ถึงแม้จะเป็นไปไม่ได้ เพื่อนๆต่างช่วยกันทำบุญไปให้ และสร้างรูปปั้นลูกเสือที่จารึก พอศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปีเดียวกันกับที่เขาจมน้ำหายตัวไป และยังมีเรื่องเล่ากันว่า ในช่วงกลางดึกๆมักจะมีเด็กมาเคาะ ขอข้าวกินและขอนอนด้วย ซึ่งชาวบ้านก็ไม่กล้าจะเปิดประตูรับ ส่วนคนที่สงสารก็จะวางข้าวไว้ที่หน้าประตู ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้า อย่างมากสำหรับเด็กคนนี้ ไม่รู้ว่าต้องทุกข์ทรมานแค่ไหน จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา ทุกคนต่างพากันเข้าวัดทำบุญ อุทิศส่วนกุศล กับเขา เด็กคนนี้ ซึ่งทางเราก็ไม่ทราบชื่อเด็ก เพราะเป็นเรื่องที่เกิดมานานแล้ว จะย้อนกลับไปถามใครก็คงลำบาก ก็ได้แค่เพียง คิดในใจว่าเขาจะได้รับสิ่งที่เราทำให้ในอีกครั้งนี้ เอาล่ะครับ ผมก็ขอจบการเล่าไว้เพียงเท่านี้ หากท่านผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นประการใด โปรดแสดงข้อคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้ ถ้าหากท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ